สวัสดีครับนิสิตทุกๆคน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเป็นวันที่พวกเรากลายเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์แบบ ในช่วงที่ผ่านมา สามถึงปีที่ผ่านมาที่พวกเราอยู่ที่ ไอ อี ทุกคนมีความฝันมีความหวัง และในวันนี้ทุกคนก็จะทำความฝันให้เป็นความจริง พวกเราจบไป ก็อยากให้พวกเราอย่าลืมความฝัน ให้พวกเราค้นหาบางคนอาจจะจบไปไม่ได้ทำงานตรงวิศวะ แต่ความคิด ความอ่านของเราสามารถไปใช้ได้ ลูกศิษย์อาจารย์ หลายคน นะครับ จบไปก็ไม่ได้ทำงาน ไอ อี ปีนี้ก็เช่นกัน อย่างโฟร์เนี่ยบอกจะเป็นครูสอนเปียโน แล้วก็จ้าจ๋าเนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับการบินอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้คือความหลากหลาย แต่สำคัญคือทุกคน มีความฝัน อาจารย์มั่นใจว่าความฝันนี้จะทำให้ทุกคน มีชีวิตชีวา มีความสำเร็จในอนาคต ก็ขอให้ทุกคนศิษย์รักทุกคนประสบความสำเร็จ และอย่าลืมที่จะคืนสู่สังคมและกลับมาที่ภาควิชา เมื่อพวกเราพร้อมจะ contribution หรือพวกเรามีปัญหาก็มาหาอาจารย์ ที่ภาคได้ตลอดเวลา ขอแสดงความยินดีทุกคนครับ
อ่ะสวัสดีอ่าทุกคนก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับอ่านิสิตอ่าของเราทุกคนนะ ก็สำหรับรุ่นนี้ผมก็ได้สอนตอนปีสองก็วิชา โอ อาร์ นะแต่สอนไม่ทั้งหมดเราก็ จำได้ว่า สอนไปก็ มีเข้าใจอยู่ประมาณสักไม่กี่คนนะคนเข้าใจจริงก็คงจะมี น้อยมากเช่นบูม ใช่ไหม คนไม่เข้าใจก็เยอะแต่ที่ไม่เข้าใจมากๆอาจจะเป็นจ้าจ๋าเข้าใจอย่างตอนนี้นะ คงยังนะ ส่วนปีสี่ผมก็สอน practical โอ อาร์ แล้วก็มาเป็น senior project ซึ่งก็มีกลุ่มทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม นะก็เยอะมากแล้วก็ ดีทุกกลุ่มสำเร็จทุกกลุ่มนะบางกลุ่มก็สำเร็จตามเป้าหมายเป๊ะพอดี นะฮะในแง่ของคุณภาพ ส่วนบางกลุ่มก็ดีมากนะกลุ่มที่ดีมากก็อย่างเช่นกลุ่ม Max Par ก็ทำได้ดีมากที่ศิริราชนะจริงๆที่ศิริราชทั้งสามกลุ่มดีมากเลยนะส่วนตอนนี้เราก็จะจบแล้วก็อยากจะอวยพรซึ่งก็ไม่รู้จำเป็นหรือเปล่าต้องอวยพรนะจริงๆแล้วเราอยู่ในระดับ จบการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเราอยู่ในประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไทของเปอร์เซ็นต์ของประชากรของประเทศนะเราอยู่ในโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศก็คิดว่าเราน่าจะมองถึงส่วนรวม นะไอ้ส่วนตัวผมคิดว่าเราคงไม่น่าเป็นห่วงนะก็ขอให้คิดถึงส่วนรวม ให้มากขึ้นใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่น้อยกว่าเรา แล้วก็ จะตัดสินใจอะไรก็ ให้คำนึงถึง ทางเลือกที่ดีนะมีทางเลือกเมื่อไหร่เราเลือกไปในทางที่ดีก็น่าจะทำให้ชีวิตเราดีนะโอเคขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ก็รู้สึกประทับใจกับ นิสิตรุ่นนี้ รู้สึกว่านิสิตรุ่นนี้เป็นนิสิตรุ่นที่ดีที่สุดเลยเท่าที่เคยสอนมา ก็อาจารย์ก็สอนมาทั้งหมดประมาณหนึ่งปีพอดิบพอดีนะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ดีที่สุด ก็ ก็ก็รู้สึกยินดีด้วยที่ทุกคนก็ได้สำเร็จการศึกษากันไป ทีนี้ก็คงมีคนอวยพรกันแหละ อาจารย์ก็อยากจะแบบให้ข้อคิดอะไรนิดหน่อยว่า เวลาเราไปทำงานจริงๆอ่ะในในในชีวิตจริง มันมีทั้งสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมได้ก็อยากให้เราทำให้ดีที่สุดในขณะที่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายามในการเข้าใจคนอื่น เด็กจุฬาเนี่ยชอบถูกมองว่าแบบเป็นเด็กเทวดาเป็นเด็กเทวดา แต่จริงๆอาจารย์อยากให้เด็กจุฬาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความใกล้ชิดกับคน ให้มากกว่านี้ และด้วยความที่เราเป็น ไอ อี อ่ะเราเป็นคนที่ต้องใกล้ชิดกับคน มีโอกาสในการก้าวไปงานบริหาร การเข้าใจคน การ มีความเป็นคนสูงถือเป็นจุดขายของ ไอ อี ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี กับชีวิตในอนาคต ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ตาม สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จมาก ก็อย่าลืมอาจารย์นะ ขอบคุณครับผม
จะขอแสดงความยินดีกับพวกคุณนะครับในวันอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ปัจฉิม
ในวันในวันปัจฉิมนะครับ ก็คุณก็สำเร็จ จบเป็นบัณฑิตนะครับ ทุกคนแล้วก็อยากจะฝาก กลอนไว้ บทหนึ่งนะครับ เพื่ออ่าก็เป็นเหมือนกับเป็นคำอวยพรเป็นของขวัญให้พวกคุณเพื่อเตรียม ต่อไปใน อนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ ก้าวข้ามอีกขั้นสู่ฝันของตน ภาคภูมิท่วมทน เตรียมผจญนานา สรรพศาสตร์พร้อมใช้ แสดงให้เห็นค่า ภาคเพียรเรียนมานำพาสู่ผล ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะน้องๆปีสี่นะคะ
น้องๆขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่สำเร็จออกไปจากภาควิชาแล้ว แต่บางคนก็ยังกลับมาเรียนปโทภาควิชาใหม่ก็จะได้เจอกับพี่เอนะคะ คนที่จบ
ค่ะ
ๆเจอพี่เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะปอโททุกท่านนะคะสนใจสมัครได้เลยค่ะ
ส่วนปตรีที่จบไปแล้วก็เจอพี่เยามาแล้วเป็นยังไงก็คิดดูเอาละกันนะคะ
เจอพี่ค่ะ ค่ะพี่สวยน่ารักค่ะ
โอเคค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดียินดีกับทุกคนด้วยนะคะ
ใครกลับมาเป็นศิษย์เก่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกเวลาค่ะ
ยินดีค่ะสู้ๆนะคะน้องๆ
ค่ะสู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิสิตปีสี่ก็เกือบจะได้เป็นว่าที่บัณฑิตกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะ ที่ได้เดินทางมาถึงจุดนี้ อาจารย์เชื่อว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณคุณก็ได้ทุ่มเทและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อก้าวมาถึงวันนี้นะคะซึ่งมีเด็กไทยเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่จะสามารถประสบความสำเร็จเท่ากับคุณในวันนี้เรื่องแรกที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ก็คือว่าความสำเร็จของพวกคุณในวันนี้นอกจากความทุ่มเทของพวกเราแล้วอาจารย์ก็อยากจะให้เรานึกถึงบุคคลที่เสียสละให้กับเราทุ่มเทให้กับเราเพื่อเดินทางมาถึงวันนี้นั่นก็คือพ่อแม่ของพวกเรานะคะความสำเร็จของเราสำเร็จไม่ได้ถ้าเราไม่มี พ่อแม่ของเราที่คอยสนับสนุนเราจนถึงวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์จะฝากไว้นะคะก็คือว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณก็จะก้าวมาสู่ความเป็นผู้ใหญ่และเราจะไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วนะคะความเป็นผู้ใหญ่ก็คืออะไรความเป็นผู้ใหญ่ก็คือว่าเราก็ต้องเริ่มตัดสินใจอะไรเองคุณอาจจะบอกว่าที่ผ่านมาเราก็ตัดสินใจอะไรเองหลายอย่างแต่การตัดสินใจที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็อาจจะอยู่ในขอบเขตที่ไม่ได้กว้างนักเพราะว่าชีวิตคุณคุณก็มีเส้นทางที่สังคมได้กำหนดเอาไว้นะคะต่อไปทุกคนก็ต้องกำหนดเส้นทางของตัวเองนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเป็นผู้ใหญ่ประเด็นหนึ่งก็คือการที่เราจะเริ่มรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราเราจะมองแต่ตัวเราเองไม่ได้อีกต่อไปนะคะสุดท้ายอาจารย์ก็ขออวยพรทุกคนนะคะให้ค้นพบนะคะเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นเส้นทางที่ดีๆนะคะและทำให้พวกคุณมีความสุขและคนรอบข้างคุณก็มีความสุขด้วยยินดีด้วยอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ